ดูเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ก่อนก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เองก็มีโครงการที่น่าสนใจนะคะในการที่จะเดินหน้าลดอุปสรรคทางการค้าให้กับผู้ประกอบการไทยแล้วก็เป็นการผลักดันอาหารทะเลแช่แข็งจากระนองสู่ตลาดโลกด้วยค่ะ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดระนองในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้บรรดารัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเนี่ยก็ลงพื้นที่ตามสายงานที่รับผิดชอบโดยนายณ ปรินทร์นะคะศรีสัพพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่เยี่ยมชมและก็หารือกับผู้บริหารบริษัทสยามชัยอาหารสากลจังหวัดระนองแล้วก็พิจารณาแนวทางการขยายช่องทางการตลาดไปต่างประเทศโดยจะสนับสนุนการจัดทำนะคะ Business Matching กับผู้ที่นำเข้าสินค้าอาหารแช่แข็งสไตล์อาหารญี่ปุ่นในต่างประเทศอย่างเช่นจีนอินเดียแล้วก็กลุ่มประเทศ Middle East นะคะแล้วก็ร่วมมือกับทูตพาณิชย์ประสานผู้นำเข้าที่มีศักยภาพเข้าร่วมเจรจาธุรกิจ พร้อมกับมีการจัดคณะผู้แทนเจรจาการค้าสินค้าอาหารแล้วก็เยือนประเทศกลุ่มเป้าหมายนอกจากนี้จะผลักดันกรอบการค้าเสรีหรือว่า FTA ไทยสหภาพยุโรปหรือว่า EU นะคะสำหรับกลุ่มอาหารทะเลที่ปัจจุบันนั้นก็โดนกำแพงภาษีสูงถึง 20% ด้วยกันซึ่งทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็จะนำข้อคิดเห็นนะคะของบริษัทสยามชัยอาหารสากลที่ได้จากการหารือครั้งนี้ไปประกอบการพิจารณาแล้วก็เจรจาจัดทำ FTA กับทาง EU ต่อไปด้วยซึ่งทางไทยเนี่ยนะคะ ทั้งไทยแล้วก็ EU นะคะมีการตั้งเป้าที่จะบรรลุนะคะในส่วนของความตกลง ในการจัดทำ FTA ร่วมกันภายในปี 2568 รวมทั้งจะมีการเร่งรัดในการผลของการพิจารณานะคะสำหรับการขึ้นทะเบียนโรงงานสินค้าปลาแล้วก็สัตว์น้ำของไทยจากองค์การอาหารและยาแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเพื่อที่จะผลักดันการส่งออกอาหารทะเลแช่แข็งไทยไปซาอุดิอาระเบียด้วยค่ะ